อย่ามายุ่งกับชิงอีก
พี่ไม่สนอะ ถ้าวันนี้ชิงไม่ออกมาหาพี่นะ เดี๋ยวพี่จะไปหาที่บ้านเอง
และทุกคำพูดที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะ โปรดจงฟังไว้ให้ดี
อย่ามาตุกติกกับพี่นะ ชิงก็รู้ว่าคนอย่างพี่ ทำได้ทุกอย่าง
ที่รักครับเขาถึงบ้านแล้วนะ คืนนี้ทำอะไรกินครับ
นี่เราเลิกกันแล้วนะ ต่อไปพี่อย่ามายุ่งกับชิงอีกได้ไหม เดี๋ยวรอเงินเดือนออกเมื่อไหร่ชิงจะรีบทยอยคืนให้เอง
ชิงให้โอกาสพี่อีกสักครั้งได้ไหม ขอแค่ชิงยอมกลับมาหาพี่เงินที่ค้างไว้พี่จะไม่เอาเลย
ก็บอกแล้วไงเราเลิกกันแล้วนะ อย่ามายุ่งกับชิงอีก
ชิง
ก็บอกแล้วไงอย่ามายุ่งกับชีวิตชิงอีก ที่ติดเงินพี่ไว้ชิงจะรีบคืนให้เอง
พี่ไม่สนอะ ถ้าวันนี้ชิงไม่ออกมาหาพี่นะ เดี๋ยวพี่จะไปหาที่บ้านเอง
พี่อย่าทำแบบนี้เลย
ชิงก็น่าจะรู้จักพี่ดีนะว่านิสัยพี่เป็นยังไง
เออไม่ว่างอ่ะ ได้ได้ได้
ที่รักชิงลงไปข้างล่างแป๊บนะจะฝากซื้ออะไรไหม
ไม่เดี๋ยวคุยโทรศัพท์ก่อนนะไปก่อนเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวมานะ
อืม เออยังไงนะ
มันก็จริงนะที่2-3 ปีก่อนที่บ้านชิงมีปัญหาพี่ช่วยเหลือชิงไว้เยอะ แต่ก็ใช่ว่าชิงต้องไปอยู่กับพี่ เงินกับความรู้สึกมันคนละเรื่องกัน
พี่จะบอกชิงนะ ขอแค่ชิงยังติดเงินพี่แม้แต่บาทเดียวอ่ะ ชิงก็ต้องเชื่อฟังพี่ หรือชิงจะคืนตอนนี้
พี่ปล่อยนะ
พี่ขอเตือนดีๆนะ
ฉันเจ็บนะ
อย่ามาตุกติกกับพี่นะ ชิงก็รู้ว่าคนอย่างพี่ ทำได้ทุกอย่าง อี
ที่รัก
ต่อเลย
ไม่น่าจืดเนี่ยแฟนใหม่
แฟนเก่าใช่ไหม สวัสดี ได้ยินชิงคุยถึงคุณอยู่บ่อยๆนะ ว่าคุณอ่ะดีอย่างนู้นดีอย่างนี้ ช่วยเหลือชิงไว้ไม่น้อย ตั้งใจจะหาโอกาสขอบคุณคุณนะ แต่การกระทำวันนี้ มันช่างตรงกันข้ามกับที่ชิงคุยไว้เลยนะ เรื่องทุกอย่างวันนี้ พี่รู้เรื่องหมดละเดี๋ยวชิงขึ้นไปรอพี่ที่ห้อง
กูให้มึงไปแล้วเหรอ
ก็บอกแล้วไงเรื่องวันนี้ทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวผมเคลียร์เอง ชิงขึ้นไป และทุกคำพูดที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะ โปรดจงฟังไว้ให้ดี คุณในฐานะที่เคยเป็นแฟนเก่าผมเคารพคุณมาก แต่ ไม่ได้แปลว่าคุณจะทำอะไรก็ได้ คุณเป็นแค่อดีตไปแล้ว ส่วนผมที่ยืนอยู่ตรงหน้า เป็นปัจจุบัน และอนาคต คุณเข้าใจใช่ไหม ชิงติดคุณอยู่เท่าไหร่
300,000ครับ
300,000ใช่ไหม บัตรใบนี้ มีอยู่500,000ส่วนที่เกินออกมา ผมถือว่าเป็นการขอบคุณ ที่คุณคอยช่วยเหลือชิงมาโดยตลอดก่อนที่ผมจะรู้จักชิง พอไหม พอไหม แล้วอยากได้มายุ่งกับชิงอีกเก็บบัตร ผมก็จะบอกนะ ผมก็ทำได้ทุกอย่างเหมือนกัน วันนี้ คุณใช้มือข้างนี้ ดึงมือของชิง ผมไม่ว่ากัน แต่ถ้ามีรอบหน้าอีก ผมไม่รับรองว่ามือข้างนี้มันจะยังอยู่ตรงนี้
นี่เขาทำร้ายพี่เหรอ ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วย เดี๋ยวชิงไปหาเขาเอง
พี่ล้อเล่น
โอ้ยตกใจหมด พี่ฟังชิงก่อนนะชิงกับเขา
ไม่ต้องพูดแล้วฟังพี่ให้ดีนะ ต่อไปนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะขอแค่ชิงอ่ะบอกให้พี่ทุกปัญหามันจะไม่ใช่ปัญหา ถ้าไม่งั้นจะมีพี่ไว้ทำไมล่ะ ถูกต้องไหม พี่หิวแล้ว ทำอะไรให้พี่กินหน่อยดิ
โอเค พี่รอแป๊บหนึ่งนะ
อืม